ก็เลยต้องไปหาเนี่ยกางเกงรัดพุงมาค่ะเพื่อที่จะเอามาปิดบังพุงของตัวเองไว้เวลาเราจะใส่ชุดสวยๆเวลาเราจะไปงานที่ไหน ต้องพิถีพิถันมากเลยค่ะ <laughs> เพื่อนๆจ๋าเพราะจียอนจะต้องเก็บพุงค่ะไม่ใช่พิถีพิถันเรื่องอะไรจียอนจะต้องเก็บพุงของตัวเองเพราะว่าแข้งขาตัวเองอ่ะเล็กนะคะแล้วก็พุงใหญ่นะคะเวลาเราจะไปงานออกงานที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องเก็บพุงค่ะเก็บพุงไว้ก่อนนะคะเพราะ มันจะดูไม่สวยอ่ะก็คือท้องป่องแต่ทำไมแข้งขาก็ไม่ได้ใหญ่นะอะไรเงี้ยบางคนก็จะเห็นว่าจียอนอ่ะตัวเล็กอยู่แล้วหุ่นดีอยู่แล้วสวยอยู่แล้วนะคะจริงๆอ่ะ มันก็ตัวเล็กจริงแต่ว่าพุงของจียอนไม่ได้เล็กเลยนะคะ30นะคะรอบเอวอยู่ที่30ตอนนี้เหลือแค่26ค่ะเพื่อนๆค่ะด้วยการที่ทานโปรตีนแล้วก็ออกกำลังกายควบคู่นะคะแล้วก็ ทานน้ำนะคะได้วันหนึ่งประมาณ 2-3 ลิตรน้ำนี่จะอยู่ในห้องจียอนตลอดเลยเพื่อนๆนะคะจะไม่ขาดน้ำเลยนะคะเนี่ยคุณแม่หลังคลอดทุกคนอ่ะเรามีปัญหาเหมือนกันทุกคนแหละจียอนอ่ะผ่านมาแล้วลูก3คนแล้วนะคะไม่ใช่แค่คนเดียวลูก3คนแล้วเราก็มีพุงหลังคลอดที่แบบว่า ทำยังไงดีนะคิดอยู่นั่นน่ะทำยังไงดีลุกขึ้นมาออกกำลังกายไหมลุกมาแล้วนะคะทำยังไงอีกอ่ะเธอ <laughs> จะอดอาหารไหมอดอาหารเหรออดอาหารถ้าคุณหมอที่เขาให้ความรู้เรื่องกับการลดน้ำหนักนะการอดอาหารเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะคะมันทำให้เตาเผาผลาญของเราอ่ะพังนะคะเนาะมันจะทำให้เราอ่ะมันทำงานมันไม่ปกติอ่ะมันต้องทานให้ครบ5หมู่ค่ะแต่ว่าเราลดปริมาณการทานลงนะคะเนาะต้องทานนะคะตอนเย็นเราก็ต้องทานเหมือนกันนะคะถ้าอดอ่ะ มันก็ไม่ดีต่อร่างกายของเราอีกนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะอดเราก็ทานโปรตีนเพื่อไปเสริมสร้างร่างกายของเราอ่ะโอเคนะคะเราจะได้แข็งแรงนะคะเนาะเพราะว่าโปรตีน1เม็ดเนี่ยเข้มข้นมากเลยนะคะให้แม่ทานเนี่ยวันละแค่2แคปซูลอ่ะแม่ก็แข็งแรงขึ้นเลยตอนนี้นะคะเนาะเนี่ยแค่เม็ดละ10 บาท กินเลยค่ะไม่ต้องคิดมากนะคะเนาะเพื่อสุขภาพนะกินแล้วก็หุ่นสวยอย่างนี้กินค่ะกินแล้วหุ่นสวยแบบนี้กินนะคะ มันอ้วนอ่ะมันออกพุงอ่ะมันไม่สวย กินแบบไม่ต้องคิดมากอ่ะ ไม่ต้องคิดมากจริงๆจียอนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่มีตังค์นะไม่ใช่ว่าจียอนโอ้ยก็มันมีตังค์ไม่ใช่มีตังค์ค่ะนะคะหนูก็ไปรับจ้างเข้ามา ก่อนที่จะมาทานโปรตีนซองแรกเนี่ย590เนี่ยจียอนก็ไปรับจ้างเข้ามานะวันละ220ค่ะนะคะแต่ด้วยความอยากนะคะคนเราอ่ะความอยากอ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุด <laughs> อยากสวยอยากกินอยากได้ทีชุดอะไรอ่ะชุดในช็อปอ่ะ ช็อปที่เขามาไลฟ์สดด้วยไงที่เขามาให้ F ไงเราก็ไปแย่งเขา F อ่ะ F กระโปรงกระเป๋านะคะ หมดไปตั้งเท่าไหร่นะคะเสื้อผ้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ในตู้เหมือนเดิมค่ะเยอะแยะมากมายเลยว่าจะเอาออกมาให้ F เหมือนกันค่ะเพราะว่าจะได้เก็บสตังค์ไปซื้อโปรตีนกินนะคะเนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนไซส์หมดแล้วนะคะจากไซส์ M ก็มาเป็นไซส์ S เพราะว่ามันเปลี่ยนไซส์หมดแล้วเจียนก็จะ เอาออกมาให้ F ดีไหม <laughs> เพราะว่าไปแย่งเขา F เสื้อผ้าค่ะเพื่อนๆนะคะแย่งเขา F เสื้อผ้าใหญ่เลยบอกว่าไม่มีตังอะไรคะก็ขนาดไป F เสื้อผ้ายังมีเลยเนาะบอกตัวเองนะนี่หมายถึงว่าเจียนว่าตัวเองนะ พี่จะมาซื้อโปรตีนทานบอกไม่มีตังค์590แพงนะคะเม็ดละ10 บาทนะคะกินได้ตั้ง20 วันนะคะเสื้อผ้าซื้อมาใส่แค่ครั้งสองครั้งก็เบื่อแล้วตอนนี้เต็มตู้เลยค่ะจะเอาไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวต้องเอาออกมา เอามาให้เพื่อนๆ F ด้วยดีไหมคะ <laughs> เราจะได้เอาตังค์ตรงนี้มาซื้อโปรตีนทานนะคะเพื่อสุขภาพนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไซส์ไปหมดแล้วนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะคะเพราะว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าร่างกายของเรามันกระชับขึ้นเพื่อนๆจ๋า มันลีนลงนะจากกางเกงอะเอวที่แบบว่าเราใส่ไม่ได้อะเราใส่ไม่ได้ก็คือหลวมไปเลยนะคะ เนี่ยแหละคือถ้าเรา ทานโปรตีนให้ถึงออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยลดการทานหวานไปด้วย เพื่อนๆจ๋ากาแฟตัวนี้นะ ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมันนะจ๊ะ เจียนทานตัวนี้มันก็เลยลงไวด้วยนะคะเพราะว่าปกติเจียนทานกาแฟเรื่อยเปื่อยนะคะทานกาแฟไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็หลายยี่ห้อนะคะคนนั้นว่าดีก็ไปซื้อมากินค่ะซื้อมาเป็นลังๆนะคะไม่ได้ซื้อมาแค่ซองสองซองนะเวลาเจียนจะซื้ออะไรเนี่ยซื้อมาเป็นลังๆค่ะ <laughs> ซื้อมาเป็นกระตักกระตักอ่ะแล้วก็กินกินกินจุกมากเลยเพราะว่า เป็นคนติดกาแฟกินกาแฟวันละ2 แก้ว ตอนที่ยังไม่ได้ทาน S Plus Coffee นะคะ ซองม่วงนี้เจียนก็ทานเหมือนกันทานปกติก็คือทานวันละ2 แก้วนะคะก็คิดดูว่าพลังงานมันไม่ได้ใช้ไปไงแล้วเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายขยับเขยื้อนปึ๊บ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 แบบนี้ มันก็เลยทำให้เป็นไขมันสะสมกลองอยู่ตรงหน้าท้องค่ะไม่ไปไหนนะคะยังอยู่ยงคงกระพันอยู่ตรงนี้แหละค่ะเนาะแล้วเลยทำให้เราอ่ะใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่มั่นใจนะใส่เสื้อผ้าอะไรเจียนก็ไม่มั่นใจเวลาจะออกไปข้างนอกทีนึงเนี่ยโอ๊ย จะออกงานทีนึงเนี่ยคิดแล้วคิดอีกนะเจียนก็ไปหาซื้อกางเกงนะคะรัดพุงมาค่ะเพื่อนๆนะมีหลายตัวด้วยนะคะมี4 5 6 ตัวนะคะ เนี่ย ไปซื้อมานะตัวหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะเพื่อนจ๋านะ ตัวหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะจะบอกให้นะคะ ไปซื้อมาเพื่อที่จะเอามา ใส่เพื่อรัดพุงตัวเองแล้วมันใส่ได้ไม่นานเพื่อนๆจียอนบอกเลยมันอึดอัดนะคะจียอนอึดอัดมากเวลาไปงานเสร็จจียอนกลับมาจียอนต้องถลกทิ้งแล้วก็โยนทิ้งค่ะนะคะแล้วก็มาอยู่ในสภาพเดิม ก็คือพุงย้อยๆเหมือนเดิมค่ะ <laughs> แต่ละท่านแต่ละคนที่บอกว่าไม่เห็นว่าจียอนมันจะอ้วนเลยก็ยังเห็นตัวเล็กๆอยู่ใช่ค่ะจียอนก็ปิดบังตัวเองเอาไว้นะคะพ่อ เอากางเกงสีโกโก้ที่ของน้าดาวเอามาให้หน่อย อยู่ในลังนั่นแหละอยู่ในลังนั่นแหละ เพราะว่าพุงอ่ะใหญ่นะคะเวลาจะออกไปข้างนอกทีนึงเนี่ยไม่มีความมั่นใจเลยนะคะโอ้ย พุงมันย้อยออกมาเนาะเราจะใส่เสื้อผ้าอะไรนะหยิบได้หยิบอีกหยิบนู่นหยิบนี่มาใส่อันไหนมันก็พุงโผล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเนาะสวัสดีค่ะนะคะเนี่ยเจนก็ต้องไปหา ตัวช่วยก็คือกางเกงรัดพุงค่ะเพื่อนๆค่ะพอเราเอามาใส่ปุ๊บ มันก็รัดนะมันก็เก็บพุงไว้ได้นะเพื่อนๆเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราถอดเนี่ยสิคะมันก็ยังคงอยู่ที่เดิมมันไม่ไปไหนเลยนะคะมันก็ยังคงอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่ได้ช่วยในระยะยาวอ่ะเนาะถ้าอยากให้มันได้ในระยะยาวเราต้อง มาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะเพื่อนๆนะคะ อ่ะกางเกงตัวนี้นะตอนแรกอะจียอนอะใส่ไม่ได้นะเพื่อนๆจ๋า กางเกงตัวเนี้ย ตอนแรกใส่ไม่ได้เลยนะคะใส่ไม่ได้เพราะว่าพุงอ่ะพุงคับมากพุงมันใหญ่มากนะคะพุงอ่ะใหญ่มากแล้วก็ซื้อมา2ตัวนะคะกับน้องสาวคนละ2ตัวนะคะกับน้องสาวแล้วก็ให้น้องสาวไปด้วยแล้วนะคะให้น้องสาวไปแล้ว มันใส่ไม่ได้อ่ะ พุงมันใหญ่นะคะเนาะทีเนี้ยจียอนก็เลยเหลือไว้ตัวหนึ่งเพราะว่าตัวเองอ่ะชอบนะคะชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหลือไว้ตัวหนึ่งที่เหลือก็ให้น้องสาวไปหมดเลยแล้ววันเนี้ย มันใส่ได้เพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจียอนลองใส่ให้ดูนะเพราะว่าเอวมันเล็กลงแล้วก็มันหลวมมากเลยตอนเนี้ย เล็กลงแล้วก็หลวมมากนะคะ เห็นไหม เพื่อนๆ <laughs> เนี่ย ก็คือมันหลวมตอนแรกมันใส่ไม่ได้เลยนะคะคือมันคับตรงพุงเนี่ยเพื่อนๆจ๋าพุงเรามันจะใหญ่มากเลยเวลาเราใส่ไปเนี่ยมันก็จะคับอยู่ตรงพุงเนี่ยแล้วก็เวลาใส่เนี่ยพุงมันก็ตะป่องออกมาค่ะเพื่อนๆ พุงจียอนก็ป่องออกมาอย่างเงี้ยโชว์เดย์อย่างเงี้ย แล้วมันจะไปสวยได้ยังไงอะคะเราก็ไม่มีความมั่นใจสิใช่ไหมคะเราจะใส่อย่างเงี้ยเหรอออกไปอะสู่สายตาผู้คนมากมายเนี่ยคนรู้จักจียอนก็เยอะนะ <laughs> เวลาออกไปข้างนอกทีนึงเนี่ยใครก็รู้จักนะคะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะแม่จียอนไม่มีใครไม่รู้จักนะคะหมายถึงแถวแถวบ้านอะเนาะถ้าคนอื่นเขาก็ไม่รู้หรอกหมายถึง <laughs> แถวบ้านเราเนี้ยก็ต้องมีคนรู้จักอยู่แล้วแม่จียอนนะคะเพราะว่าจียอนก็ รู้จักคนเยอะอยู่นะคะเนาะเนี่ยมันคือมันดูสิมันหายไปตั้งเยอะเลยอะเพื่อนๆตอนนั้นอะ จียอนใส่ไม่ได้ ดึงขึ้นมายังไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะคือมันคับอยู่ตรงพุงเนี่ยพุงใหญ่มากย้วยอย่างนี้เลยนะคะเนาะ วันนี้ดีใจที่แบบว่า กางเกงหลวม อุ้ยใส่แล้วสวยค่ะแม่ ใส่แล้วเลิก <laughs> ชอบกล้องนี้เพราะว่ากล้องนี้มันสามีบอกว่ากล้องของ oppo เครื่องนี้มันจะมีอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันทำให้เหมือนกับว่ามันเห็นทั้งตัวเลยแต่ว่าของ หัวเว่ย มันไม่บีบให้เรา มันไม่ใช่ไม่บีบค่ะคือมันจะเป็นจอใหญ่อย่างนี้เลยมันจะดูตัวใหญ่ใหญ่นะคะเจียอนอะจริงๆตัวจริงๆไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะตัวจริงอะคือตัวเล็ก <laughs> มีลูกค้าที่แบบว่าเจอตัวจริงของจียอนบอกว่าจียอนเวลาเธอไลฟ์สดอ่ะเธอยังไม่เห็นลดมากเลยนะเธอยังอวบๆอยู่เลยนะคะไม่เห็นว่าสัดส่วนมันจะลดลงตรงไหนเลยแต่ว่าตัวจริงเธอลงมากตัวจริงเธอบางเบามากเลยเธอเอวเหลือนิดเดียวอ่ะเธออะไรอย่างเงี้ย นี่ลูกค้าทักนะคะตอนแรกพี่เขา สั่งสมุนไพรนะ เพราะว่าจียอนขายสมุนไพรด้วยเนาะ ขายสมุนไพรด้วย แล้วก็จียอนก็เอาสมุนไพรเนี่ยแหละไปส่งพี่เขานะคะเนาะ นี่สมุนไพรแบบนี้นะเพื่อนๆจ๋า สมุนไพรแบบนี้นะจียอนก็ทำสมุนไพรด้วยนะคะเนาะ สมุนไพรตัวเนี้ยจียอนเอาไปส่งให้พี่เขานะเป็นลูกค้าที่สั่งสมุนไพรมานะเนาะพอจียอนเอาสมุนไพรไปส่งแล้วเขาเห็นหุ่นจียอนนะคะเห็นหุ่นเขาบอกว่าเห็นไลฟ์สดในไลฟ์สดอ่ะก็คือไม่ได้ผอมขนาดนี้นี่คือมันไม่ได้ลงขนาดนี้ ดูในไลฟ์สดเธออ้วนนะเธอไม่ได้ผอมแบบนี้เธอไม่ได้แบบเพรียวบางขนาดนี้โหตัวจริงแบบตัวเล็กมากอะจียอนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตัวเล็กมากแล้วพี่เขาก็บอกว่า จียอนก็บอกว่าจียอนก็ทานนะคะทานโปรตีนเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็เลยลดลงขนาดนี้นะคะพุงที่มันย้อยๆอะค่ะมันหายไปแล้วพี่เพราะว่าพี่เขาเห็นจียอนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้ง 5-6 ปีที่ผ่านมาแล้วฉะนั้นมันก็ต้องเห็นกันนะคะรูปร่างที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะลดลงมากเลยสรุปแล้วนะคะพี่เขาก็ทาน นะคะ <laughs> พี่เขาก็จัดเลยนะคะจัดชุดนี้เลยนะเพื่อนๆค่ะ นี่ชุดนี้ด้วยนะคะพี่เขาก็จัดไปเลยนะจียอนก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่เขาก็ทาน3ตัวครบเหมือนจียอนเลยนะคะเนาะตอนนี้นะคะเพราะว่าถ้าอยากจะให้เห็นผลละเพราะพี่เขาเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ ออกกำลังกายอยู่แล้วก็อยากให้มัน firm มากกว่านี้อยากให้มันฟิตมากกว่านี้อายุ38บวกเนี่ยยังไงก็ต้องดูแลตัวเองค่ะเพราะพี่เขาก็38บวกบวกบวกจะ40แล้วเนาะแต่ก็สวยนะคะ สวยเหมือนจียอนนี่แหละ <laughs> ก็คือ38บวกแล้วก็ยังสวยอ่ะเธอฉันจะยอมได้ยังไงอ่ะ30 40ฉันก็จะสวยนะคะฉันจะไม่ยอมหรอก นี่เลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ หลวมเลยเห็นไหม มันหลวมไปนะ มันเลิศมากในวันนี้ที่แบบว่าจียอนตัดสินใจถูกมากเลยที่เลือกทานโบเตอร์พีนะคะที่เลือกทานโปรตีนตัวนี้นะคะเนาะมันตอบโจทย์มากเลยสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะลดนะคะอยากจะลดอยากจะดูแลรูปร่างให้รูปร่างมันดูเล็กดูลีนลงดูเล็กลง ให้มันกระชับขึ้นนะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเราอ่ะเป็นคนสุขภาพดีค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยสุขภาพดีจังเลยไปที่ไหนก็มีแต่คนมองที่แบบว่า สวยน่ารัก <laughs> จริงๆนะคะมีคนมองจริงๆนะจียอนนะมีคนมองนะ <laughs> ออกไปไม่มีใครมองก็ไม่ใช่แล้วเนาะเขาก็หูตาดีเขาก็ต้องมองอยู่แล้ว <laughs> นะคะ ทานให้หมดเลยค่ะ เช้านี้น้ำอ่ะจียอนก็ทานไปแล้วนะคะ อันนี้เกือบลิตรละอ่ะเกือบลิตรละ แค่เช้านี้เองนะ เนี่ย เพื่อนๆค่ะทานแค่นี้ แล้วเราก็มาออกกำลังกายเขย่าขย่าขยับขยับอะไรของเราก็ว่าไปนะคะเนาะเนี่ยมันก็ได้หุ่นนี้มา ดีใจมากเลยที่กางเกงมันหลวมแบบนี้ <laughs> ถ้ามันหลวมไปเราก็ใส่แล้วมันก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะเพื่อนๆเพราะว่ามันหลวมแล้วไงคะเวลาเราใส่อะไรที่มันหลวมๆมันก็จะดูแบบโยงหยิงเนาะเพื่อนๆเนาะมันก็จะดูแบบไม่ค่อยเข้ารูปร่างแล้วก็มันไม่รัดรูปอะค่ะมันก็จะดูแบบไม่สวยเพื่อนๆเราก็ต้องไปหาเปลี่ยนกางเกงอีกใช่ไหมเราก็ต้องเปลี่ยนไซส์อีกอะยังไงก็เราก็ต้องเปลี่ยนอะค่ะ อันนี้ก็คงจะใส่ถ้าใส่แบบสบายๆแบบไม่คิดอะไรเซอร์ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะใส่เซอร์ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าถ้าว่าเราจะอยากจะให้มันเห็นรูปร่างที่ชัดเจนแล้วก็เห็นที่มันเห็นว่ารูปร่างมันกระชับมากขึ้นอ่ะเราต้องเปลี่ยนกางเกงค่ะจะต้องไม่ใส่กางเกงแบบนี้นะคะเนาะ <laughs> เพราะว่า คุณพี่ออยนะคะแนะนำมาบอกว่าให้จียอนอ่ะใส่เสื้อผ้าที่มันดูรัดรูปหน่อยเพราะว่าจะได้เห็นว่ารูปร่างของเราอ่ะลีนลงเล็กลงนะคะเพราะว่าจียอนอ่ะชอบใส่แบบเนี้ยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะเราพุงใหญ่พุงย้วยไงแล้วเราก็จะโชว์สรีระอะไรล่ะเราไม่มีอะไรมาโชว์นี่คะเราก็ต้องเก็บไว้ค่ะนะคะเก็บไว้นะคะอายเขานะคะยิ่งเนี่ยพุงใหญ่พุงย้วยเลยนะคะเราก็ต้องไปซื้อมาใส่ขนาดใส่อันนี้แล้วนะยังไม่รอดนะคะกางเกงตัวเนี้ยจียอนอะใส่แล้วนะคะกางเกงรัดพุงอะแต่ว่าก็ยังไม่รอดค่ะนะคะยังใส่ตัวนี้ยังไม่ได้เพราะว่ามันป่องอยู่ตรงท้องค่ะท้องนี่ป่องออกมาอย่างนี้เวลา <laughs> เรายังไม่ได้ไปนั่งกินข้าวเลยเพื่อนๆมันก็ป่องออกมาอย่างนี้แล้วว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะไปแวะร้านก๋วยเตี๋ยวลุงมิตรอะไรอย่างเงี้ยลุงมิตรที่ดุงเย็นอะนะ <laughs> แล้วเราจะทำยังไงอะ เรายังไม่ได้กินเลยมันก็ออกพุงแล้วอะนั่งปุ๊บนี่เขาเห็นเลยว่าโอ้ยมีห่วงเยอะแยะมากมายเลยนะคะอยู่ตรงนั้นนะคะ เราก็อยากจะดูแลตัวเองนะคะเนาะไม่ใช่อะไรอะเจียนพูดหมายถึงตัวเองนะอยากจะดูแลรูปร่างตัวเองอยากจะให้ตัวเองอะดูลีนนะคะดูลีนแล้วก็ดูตัวเล็กดูมีสุขภาพดีแล้วก็ดูเป็นคนที่มีหุ่นดีนะคะเนาะต้องขอโทษด้วยนะคะจัดระเบียบก่อนนิดนึง อยากจะหุ่นดีอ่ะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีหุ่นสวยๆเหมือนผู้หญิงทั่วไปนะคะ <laughs> ก็เลยตั้งจิตตั้งใจนะคะในการ ออกกำลังกายในการลดอาหารการกินของเราลงนะคะเนาะก็เลยมีความตั้งใจแล้วก็มีวินัยในการทานค่ะนะก็เลยได้หุ่นนี้มานะคะพึงพอใจนะคะวันนี้จากเอวนะคะ30นะคะเหลือ26นะคะแล้วก็มันอาจจะค่อยๆลีนลงไปเรื่อยๆเพราะว่าจียอนอะไม่ค่อยได้เล่นหนักแล้วตอนนี้ก็คือเล่นเบาๆเพราะว่ามีคนทักว่าเล็กเกิน ผอมไปแล้วนะคะ <laughs> จริงๆมันกระชับขึ้นแล้วก็ตัวของเราก็เลยเล็กลงนะคะเนาะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชินกับ คนตัวเล็กหรือหุ่นเล็กๆบางๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ชิน เจียนไม่ได้โทรมนะคะตัวเล็กจริงแต่ว่าไม่ได้โทรมหน้าตาไม่ได้ซีดโทรมเหมือนคนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะคะก็คือเราก็จะให้มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆลดไปเจียนอยากได้เอวสัก25เท่านั้นเองนะคะแต่ว่าสาวๆโบตาพีไปนู่นแล้วค่ะไปไกลถึง24นะคะ23ไปแล้วไปหมดแล้วนะคะถึงไม่อยากไปก็ต้องไปค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทานโปรตีนแล้วก็ออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะเกิดการเผาผลาญนะคะแล้วก็เราก็จะได้รูปร่างที่กระชับกระชับกระชับนะคะแน่นปึกแน่นปึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะปราศจากไขมันอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไม่อยากได้ก็ต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยจียอนก็ ไม่ได้ออกกำลังกายที่แบบว่าหนักๆเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าแต่ก่อนเราต้องการลีนใช่ไหมเพื่อนๆฉะนั้นจียอนก็ต้องออกกำลังกายให้มันหนักหน่วงนะคะหนักหน่วงหนักหน่วงหนักหน่วงแล้วก็ทานโปรตีนนะตอนนี้ก็ทานโปรตีนเพิ่มขึ้นนะคะเป็น6แคปซูลนะคะเนาะจาก4แคปซูลเป็น6แคปซูลเพื่อที่จะให้มัน firm นะคะให้มันอยู่ยงคงกระพันแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายหนักหนาสาหัสนะคะแค่โยกเขย่าเขย่าอย่างนี้เอง นะคะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะเจียนไม่ได้ออกแบบหนักเหมือนแต่ก่อนแล้วแล้วก็ท่าแฟงที่แบบว่า ก้นนะคะเนาะอยากจะได้ท่าก้นแล้วก็ออกท่าก้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเองนะคะเนาะ มันก็จะได้รูปร่างที่กระชับ fit firm มากขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยวันนี้นะคะเจียนก็เปลี่ยน รูปร่างตัวเองนะคะเพราะด้วยความคิดที่อยากจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้แน่นอนค่ะนะด้วยความ